ก่อนนะครับ อืม อร่อยครับ
Wow.
มาเลาะกุ้งครับไปทำเมนู เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำกุ้งมาล้างก่อน เมนูแกงเลียง มาทำ ตำเครื่องแกงแกงเลียงนะครับ ใส่พริกไทยเม็ด แล้วก็มีหอมแดงหอมแดงกับกระชายนะครับ แล้วมีกะปิ แดงลงไปเลยนะครับ ด้วยพริกสดนะครับ แล้วก็โขลกไปอีก
เพิ่มความเผ็ดหน่อย
เดี๋ยวเราต้องตามใส่กะปิด้วยนะครับสำหรับแกงเลียง พอประมาณครับ
นั่นไงดูเยอะกว่าหนูนั่นหนูนั่น มันไปแล้วคิวหนูมันไปแล้ว มาช่วย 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 มาช่วยอยู่ มาช่วย
ใส่ กุ้งที่ลวกไว้แล้วนะครับ แล้วก็ตำให้ละเอียดให้เข้ากันนะครับสำหรับเครื่องแกง เดี๋ยวเราจะทำเมนูแกงเลียงกันนะครับ
Wow.
เมนูแกงเลียง
ไม่หนู
ทำเมนูแกงเลียงกันนะครับ
สีฟ้าใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอก
ทำเมนูแกงเลียงครับผม
สีฟ้าได้ ไม่สีเขียว สีฟ้าได้สาม
เราต้มเอาน้ำ หัวกุ้งนะครับที่มันมันมันก่อน
และน้ำมัน
โอ้ยร้อนร้อนร้อน นี่หัวกุ้งที่เราต้มนะครับสุกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอามา อ้าวร้อน หัวกุ้งหัวกุ้ง อันนี้เราต้องเอามาตำใช่ไหม
ไม่ตำค่ะน้ำสต๊อกเฉย
อ๋ออันนี้เราทำทำน้ำสต๊อกนะครับหัวกุ้ง เดี๋ยวเราใส่ ใส่เครื่องเครื่องที่เราตำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีหอมแดงมีกระชาย มีพริกไทย แล้วก็มีพริกขี้หนูสวนนะครับถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่ได้นะครับ
ก็เอาเอามาไว้ตรงตรงที่
มานะครับน้ำสต๊อกที่เราต้มหัวกุ้งนะครับใส่ไปเลย
มันเข้าไปได้ไง แต่มันเล็กไปเรื่อย มาแย้ง
เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับเดี๋ยวเรามาใส่ผักกัน
ไม่ใช่ตรงนั้นมันอยู่ตรง
นี่ครับขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่ไปเลยครับฟักทอง บวบข้าวโพดแล้วก็ เห็ดนะครับใส่ลงไปเลย โอ้ยโดนขา เราก็ใส่บวบตามไปเลยนะครับ อ่าใส่บวบ เขาเรียกว่าแกงหนึ่งสองสามนะครับ ใส่บวบลงไป เราก็ตามด้วยข้าวโพดข้าวโพดอ่อน
ทำอะไรเอง
จะใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือลงไป อันนี้มันจะ เป็นวิธีที่เวลาเราตำเครื่องแกงนะครับเพราะว่าเราใส่ไปในเครื่องแกงที่เราตำไปแล้วนะครับ เราใส่เกลือไป ก็ตาม ตามด้วยเห็ดนะครับ นี่ครับน่ากินไหมครับท่านผู้ชมเป็นเมนูที่ทำเองกินที่บ้านได้นะครับ ถ้าใครอยากรู้สูตรหรือยังไงก็ พิมพ์ข้อความใต้คลิปมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝาก่อนครับ เดี๋ยวรอให้ผักสุก ที่เด็ดของเราใส่ไปเลยครับกุ้งที่เราไปตลาดกันมาเมื่อเช้านี้นะครับ เพื่อมาทำเมนูแกงเลียง นะครับใส่ไปเลย น่ากินไหมครับ เดี๋ยวเราจะตามลงไปด้วยเลยนะครับใบแมงลักใส่ไปเลย ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆกับช่องน้อยๆครับช่องจิวจิเล่นกินเที่ยว ทีนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะครับสำหรับเมนูแกงเลียงกุ้ง รสแซ่บๆทำเองกินเอง ขอบคุณครับที่รับชม ครับสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องจิวจิเล่นกินเที่ยวสำหรับเมนูวันนี้ก็เป็นแกงหนึ่งสองสามเฮ้ยแกงเลียงนี่หว่าครับเป็นเมนูที่ทำง่ายๆครับอันนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ แกงเลียงกุ้ง เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลย นี่ครับ อืม อร่อยอร่อยครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอด
โอเค